คุณโยมนั่งโซฟาเลยนะ
ค่ะ
คุณโยมชื่ออะไรนะ
ชื่อพิมพาค่ะ
พิมพา
ค่ะ นายชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์
ตีคิยานันท์ นามสกุลเดียวกัน
ตีคิอะไรนะ
ตีคิยานันท์
ตอเต่าสระอี คอควายสระอิ
ติ
ตีครับ ตอเต่า
อ๋อ ตีคิ
คอควาย
ตีคิ
ตีคิ อ๋อ
ตีคิยา
ยานันท์
จ้ะ
วันนี้คุณโยมพิมพา คุณโยมชัยวัฒน์ ตีคิยานันท์ ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมพิมพา คุณโยมชัยวัฒน์ ตีคิยานันท์ ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา ขอคุ้มครอง ขอมีบารมีแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมี เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทอญ ส่วนท่านที่สองคืออาจารย์นำชัย อภิรักษ์มนตรี ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา อาจารย์นำชัย อภิรักษ์มนตรี ขอมีบารมีแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมี เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทอญ กรวดน้ำนะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะรา โย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สาธุ